ว้าวกล่องเหมือนขั้นบันไดเลยอะค่ะจ้ะจ้ะแม่ซื้ออะไรมาเหรอคะมีกล่องของขวัญ อ๋อแม่ซื้อข้าวปลาแกะมาจ้ะลูกข้าวปลาแกะ ข้าวปลาแกะเปิดเลย เดี๋ยวแกะจะหายใจไม่ออกฮะอะไรด้วย เปิดด่วน โอ้ข้าวปลาแกะต้องรีบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแกะมันจะเป็นอะไรซะก่อน เอ๊ะเดี๋ยวก่อนแม่ ใช่ค่ะแม่ ไหนมันไม่มีแกะเลยแล้วไหนเสียงแบะ ล่ะคะ โอ้ยลูกเข้าใจผิดแล้วลูกมันเป็นข้าวปลาแกะก็คือแกะอีกแบบนึงแกะแกะแพะอยู่คะไม่ใช่แกะลูกคือแกะออกมาลูก อ๋อ ค่ะเข้าใจแล้วแม่ก็ต้องพูดให้หนูฟังหน่อยสิคะพูดอย่างนี้ใครเขาจะไปรู้กันเหรอคะ น้ำยำยำหอมอร่อย อ้าหนู อ้า อ้า เขาเป็นอะไรกันเจอหนูแล้ววิ่งหนีอย่างนั้นเหรอ ใช่เธอเหลาคิดเสร็จเลยนะพิชา ใช่ แล้วเธอไม่กลัวเหรอเออกลัวละสิ แล้วเธอล่ะ ก็กลัวเหมือนกันน่ะ พิชาเธอก็กลัวใช่ลิต้าเธอก็กลัวใช่ฉันกลัวหนู โอ้ยวุ่นวายกันหมดแล้วหนูแค่ตัวนิดเดียวเองผมเจอไปหลายรอบแล้วโอ้หนูตัวเล็กนิดเดียว โอ้ ดูเฟซเพื่อน อยากกินปลาดิบเลย ฮะ ได้ค่ะเดี๋ยวฮีก้าจัดให้ก่อนอื่นต้องเปลี่ยนชุดก่อน โอเค ปิ้ง ลาดา ใส่นี่ หมวกแว่นดำน้ำนั้นพร้อมเลยเลือกตัวไหนดีนะ เอาตัวนี้ดีกว่ามีไฟที่บนหัวด้วย <laughs> ปลาดิบมาแล้วค่ะ ไม่ใช่อย่างนี้ อยากกินแกงส้มจังเลย ได้ค่ะพี่ เดี๋ยวหนูจะให้แกงส้มก็ต้องมีส้มก่อน เติมน้ำก่อน ตั้งไฟ แล้วก็ส้มใส่ไป แกงส้มมาแล้วค่ะ เฮ้ยมันไม่ใช่แบบนี้น้อง พี่อยากไปนั่งเรือจังเลย อ้าวก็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 ไปสิพี่ โอเค จะรออะไรล่ะก็ไป <laughs> จะไปนั่งจริงนะ จริงค่ะหนูก็อยากไปเหมือนกัน ก็ดีเวลาขึ้นเรืออย่าซนนะเดี๋ยวจะแย่เอาเวลาตกน้ำอ่ะ โอเคค่ะ ไม่ต้องกลัวทีก้าตกน้ำหรอกทีก้าเก่งอยู่แล้ว สนุกจังเลยนั่งเรือ ฮะ Oh no Oh no Oh no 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 ว้าววิธีซักผ้าก็ไม่เห็นยากเลยเนาะโอ้เวลาน้องสามารถซักเองได้นะวันไหนว่างๆซักเองได้พี่ก็ซักเองได้ด้วย ใช่ค่ะ หูง่ายชัดๆฮ่า เปิดได้ยังอ่ะ ไม่รู้สิลองเปิดดูไหม ไปถามแม่ก่อนไหมว่ามันซักเสร็จยัง ไม่รู้อ่ะ แม่คะ มันซักเสร็จยังอะไรเหรอจ๊ะลูกหึ หึ มันเสร็จยัง คะ อ้าวเสร็จแล้วนี่ สะอาดเชียวอ่ะถ้าเสร็จแล้ว หนูสองคนนี่หยิบชุดมา ชุดมานะแล้วก็เอามาตากให้แห้งนะ